กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะและจิตอาสาทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านนะคะ ชื่อกอบกุล ดีสุกใสค่ะอายุ57ปี อยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ กำลังศึกษา ปริญญาปริญญาตรี วิชารามนะคะ อยู่ชั้นปีที่1นะคะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องการแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะ ก็คือว่าเพื่อนสมัยเรียนชั้นมัธยมนะคะ มัธยมต้นด้วยกันเนี่ยพอดีเขาป่วยเป็นโรคหัวใจ ซีกขวาล้มเหลว ก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่าการสูบฉีดโลหิตเนี่ย ของหัวใจก็คือจะทำได้แค่ซีกเดียว ก็คือทำให้ เกิดอาการ ขาเนี่ยบวม ทั้งสองข้างเลย ก็ได้มี เพื่อนก็ ถ่ายรูปว่าขาบวมมาให้ดูเราก็เลย โทรศัพท์ไปคุยกับเพื่อน ก็แนะนำแนวทางการรักษาโดยใช้แพทย์วิถีธรรมก็ส่งลิงก์ การดูแลรักษา การบวมของขาเนี่ยไปให้ของท่านอาจารย์หมอเขียวเนี่ยไปให้เพื่อนดูค่ะ แล้วก็ได้มีส่งหนังสือ สุขภาพพึ่งตน บททบทวนธรรม แล้วก็น้ำมันเขียว ผงถ่านน้ำสกัดใบยะนางไปให้เพื่อน แล้วก็แนะนำวิธีใช้ เพื่อนบอกเพื่อนก็เล่าว่าคือเขาเป็นโรคนี้ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ ก็คือส่วนมากก็คือว่า โรคนี้ในประเทศไทยเนี่ยจะพบน้อยมีไม่กี่รายแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลก็ กับค่ายาเนี่ยจะแพงมาก แล้วก็ ส่วนมากก็คือคนที่อย่างเพื่อนจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยก็ส่วนมากที่เขาไปหาหมอคนเดียวกันเนี่ยก็คือว่า ส่วนมากก็จะเสียชีวิตนะคะ เราก็เลย ก็บอกว่าให้เพื่อน ใช้เพื่อนก็บอกว่าตอนนี้ก็คือส่วนมากหมอให้ยาแผนปัจจุบันมาเนี่ยเพื่อนก็จะไม่ทานเพราะรู้ว่า จะทำลายระบบตับแล้วก็ไตของร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนก็จะไม่ทานยาที่หมอให้มาค่ายาก็จะแพงมากบอกว่าบางทีไปหาหมอทีเนี่ยประมาณ ครั้งละ 40,000 บาทแต่พอดีเพื่อนเนี่ยเป็นข้าราชการก็คือสามารถจะเบิกได้แต่คือยาก็คือว่าได้ยามาก็คือ ไม่ได้ทานยา ประมาณนี้ก็คือว่า ก็คือ เราก็ให้ไปแต่ว่าเพื่อนจะใช้ตามที่เราแนะนำไม่หรือไม่ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะก็คือเราจะใช้เรื่องพรหมวิหารสี่เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็คิดว่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตใด หนีพ้นอำนาจแห่งกรรมไปได้ ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ประมาณนี้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะอากอบคุณ เป็นเรื่องของการ ช่วยเหลือเพื่อนนะคะ แต่ใจเราไม่ได้ทุกข์เนาะก็ได้เห็นก็เข้าใจเรื่องวิบากกรรมของแต่ละท่านที่จะได้รับนะคะเราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้เนาะในส่วนที่เราช่วยได้เราก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
ทำเต็มที่แล้วนะคะเราก็
ค่ะ
สุขใจได้แล้วค่ะก็อนุโมทนากับอากอบคุณค่ะ ค่ะ คุณรู้เฉกจะเพิ่มเติมตรงนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ แต่เรามีอีก10ท่านเลยนะคะและท่านนะคะตั้งเป้าค่ะที่จะสอบจบนะคะ
นี่ค่ะ
เนื่องจากว่า ใน4วันนี้นะคะ เป็นรอบสุดท้ายนะคะ ของรอบนี้ในการที่จะสอบจบประกาศนียบัตร6เดือนค่ะ ซึ่งกิจกรรมสำคัญนะคะ ก็คือในเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีพิธีมอบใบประกาศกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เวลากับนักศึกษาแต่ละท่านนะคะ ก็แต่ละท่านช่วยกันกระชับกระชับนะคะ และท่านใดจะสอบจบแจ้งด้วยนะคะ ว่าจะสอบจบค่ะ เชิญท่านถัดไปเลยค่ะ
ท่านต่อถัดไปนะคะเรือร้อยธรรมค่ะ